รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้หนุ่มตีสุดกวนของเราครับคุณซันประชากรจะพาคุณผู้ชมไปแนะนำที่พัก แนวรถบ้านติดริมทะเลจากนั้นนะครับก็จะพาไปทานอาหารฟิวชั่นอร่อยๆเรียกว่าครบจบในที่เดียวเลยจะเป็นที่ไหนต้องติดตามหนีเที่ยวกันวันนี้นะครับ
กว่าเราจะได้ถ่ายนะ ผมรอฝนหยุดกว่า2 ชั่วโมงแน่ คันละ4 คนนี้เหรอพี่
<chuckles> ใช่ค่ะ
จริงป้านอนได้จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ดูสิ
คือจะมองเห็นเลย
เห็นเลยอ่ะติดวิวทะเลเลยอ่ะ นี่ไง ก็สบายนะ สุดยอดรถบ้าน
Popular ขายดีที่สุดไข่เค็มลาเต้ค่ะ ต้นกำเนิดแบบของเราเลย พูดไม่ออกเลย <chuckles>
คือเมนูนี้ก็ปราบเซียนเหมือนกัน
บิโคลิค่ะ เส้นพวกนี้คือจะมีชื่อเรียกของเขาตามไซส์ตามอะไรอย่างนี้
ถ้าร้านไม่เซียนจริงตรงเนื้อเนี่ยคือจะแข็ง
คุณซันลองจะเป็น crumble กุ้งแห้ง
ฮะ crumble นี่พวกนี้นะฮะ
ใช่
ยุคนี้ต้อง True 5G เครือข่ายอันดับ1 5 ปีซ้อนจาก nPerf ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง
สวัสดีครับแฟนๆรายการหนีเที่ยวกันนะครับ วันนี้นะฮะโอ้โห ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยกว่าเราจะได้ถ่ายนะ ผมรอฝนหยุดกว่า 2 ชั่วโมงแน่แล้วก็เนี่ยฝนเพิ่งไป แล้วก็ฟ้าเพิ่งเปิดนะครับ โชคดีของเรามากๆนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ยูเรกาบีชคาเฟ่นะครับผมที่นี่นะฮะจะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นทั้งรีสอร์ทด้วย เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยเขามีห้องพักกี่แบบและคาเฟ่เขาสวยหรูแค่ไหน ตามผมไปเลยจ้ะ และตอนนี้ผมอยู่กับพี่หยกนะครับ สวัสดีครับพี่หยก
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเป็นภาษาอีสานกับชาวหนีเที่ยวกันหน่อยพี่
ยินดีค่ะ หยกค่ะ เป็น <laughs> โปรแกรมเลิศประเสริฐค่ะ เป็นผู้จัดการร้านค่ะ
เป็นผู้จัดการร้าน
ของยูเลกาบีชคาเฟ่หัวหินค่ะ
พี่หยกครับทำไมต้องชื่อนี้ครับพี่ครับ
จริงๆต้องเล่าก่อนว่ายูเลกาเนี่ยเป็นใช้คำว่าจริงๆเป็นคำอุทาน
คำอุทานของ
ของนักวิทยาศาสตร์ค่ะ อาร์คิมิดิส
ยูเรกาเนี่ยนะพี่
ใช่ค่ะ ก็คือ
แล้วอุทานแล้วมันความหมายคืออะไรพี่
Eureka we have found it
อ๋อ
ก็คือฉันค้นพบแล้ว นั่นแหละนั่นก็ใช่ค่ะก็คือเราอ่ะค้นพบแล้ว
แล้วก็เลยเอามาตั้งชื่อเลย
ค้นพบสิ่งที่อยากจะให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ทั้งเครื่องดื่มและอาหาร
ที่นี่เปิดมานานหรือยังพี่
เปิดมาทั้งหมด4 ปีค่ะ
4 ปี ได้ข่าวว่ามีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีที่พักด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะที่พักด้วย
ที่พักนี่เป็นแบบไหนพี่
เป็นแบบรถบ้านค่ะ
รถบ้านก็คือฝั่งซ้ายของเรา
ใช่ ถูกต้องค่ะ ทางนี้เลย
แต่ฝั่งขวาของเราจะเป็นโซนคาเฟ่ที่แบบมีทั้ง indoor และ outdoor
ถูกต้องค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวให้พี่หยกพาไปดูฝั่งที่พักก่อนดีกว่า
ค่ะได้เลย
เป็นรถบ้านมีกี่ไซส์ฮะ
เราจะมี2 type ค่ะ
อ๋อ2 type เอาไป
ค่ะ
type แรกคือไหนดีพี่
type แรกจะเป็นคันนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ
ไปครับ
เชิญค่ะ
อันนี้คือ1 ใน 3 คันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห รถบ้าน
อันนี้คือรถบ้านก็คือจริงๆคันนี้ค่ะ
ครับ
จริงๆใช้คำว่าทุกคันพักได้4ท่าน
ฮะ คันละ 4 คนนี้เหรอพี่
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
จริงป้านอนได้จริงเหรอ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเตียงแบบนอนเป็น queen size ค่ะ 1แล้วก็เป็น2ชั้น
อ๋อ แล้วอย่างนี้อาบน้ำที่ไหนพี่
ข้างในเลยค่ะ
อ๋อ ข้างในมีห้องน้ำด้วย
ก็คือใช่ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำสามารถอาบตรงนี้ได้เลย
เราเข้าไปดูกันไหม อยากเห็นมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตครับพี่
นำเลยค่ะ
ต้องถอดรองเท้าไหมฮะ
รบกวนดีกว่าค่ะ
ควรเนาะ
รบกวนหน่อยค่ะ
โอเคได้เลยฮะ มา อ๋อ เป็นห้องแบบนี้ อ๋อ4 คนจริงๆด้วยพี่
ใช่
นี่ 1 2 3 4
ก็จะเป็นไซส์แบบ พอดีตัวมากๆสำหรับถ้าเป็นแบบผู้ใหญ่ ค่ะ
อ๋อ มีแอร์ด้วย
มาเป็น Family มาเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะดี
อ๋อมีนี่ไมโครเวฟเหรอพี่
มีไมโครเวฟค่ะ
มีตู้เย็นด้วยก็คือครบเลยเนาะ
มีตู้เย็นด้วย ใช่ค่ะ
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่อะพี่
ตอนนี้จะอยู่ที่ถ้าวันธรรมดา 2,500 ค่ะแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็น
อืม
3,000
โอ้แต่เอาจริงๆวิวดีมาก คือติดริมทะเลเลยนะคุณผู้ชม
ใช่จริงๆอย่างขออนุญาตนะ
ได้พี่เปิดโชว์ได้เลยฮะ
อนุญาตค่ะ
คือแบบเป็นที่พักติดทะเลดีๆเลยอะ
อันนี้ก็คือจะมองเห็นเลย
ดูสิ เห็นเลยอะติดวิวทะเลเลยอะ โอ้ ถ้ามา4 คนเนี่ยหารกันก็ไม่เท่าไหร่นะพี่ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้มีอาหารเช้าอะไรให้ไหมครับ
อันนี้จะมีจริงๆเราไม่ได้รวมอาหารเช้าแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าลูกค้าพักกับเราก็คือจะได้ลดส่วนลด 15% อยู่แล้ว
จาก
จากร้านอาหารใช่ค่ะ
ตรงนู้นใช่ไหมฮะเพราะว่าฝั่งคาเฟ่ก็จะมีทั้งของหวานและของคาวด้วย
ใช่ค่ะครบเลย
โอเค ขอดูห้องน้ำหน่อย
ได้ค่ะ
อยากเห็นเลยห้องน้ำรถบ้านเป็นยังไง อ๋อประมาณนี้พี่อันนี้เป็นที่เก็บของเนาะแล้วก็เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
ตรงเขาเรียกว่า shower นะพี่เนาะ
มี shower ที่พอดีตัว <chuckles>
อ๋อโอเคพอดีตัวมากเลย
พอสมควรค่ะ พอดีตัว
แล้วก็มีโซนที่ทำธุระนะฮะประมาณนี้มีกระจกตรงนี้บานใหญ่แล้วก็มีที่ แปรงฟันล้างหน้าอะไรเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันครับเชิญเลยครับพี่หยก
เชิญค่ะ
รถบ้านวิวดีนะ
เชิญค่ะ
โอเคมาถึงหลังใหญ่นะฮะเมื่อกี้คือที่เราเดินผ่านมาจะมี2หลังที่เหมือนกันโอเคเราเลยมาดูหลังใหญ่เลยไปเชิญครับพี่
เชิญค่ะ
ข้างหน้าก็จะมีโต๊ะเนาะเอาไว้นั่งปาร์ตี้กันได้รับลมริมทะเล
อือฮึ
อันนี้ต้องถอดรองเท้าด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ถอดดีกว่าครับ
ทอนดีกว่า <chuckles>
อันนี้นอนได้กี่คนพี่หยก
คันนี้4คนเท่ากันค่ะ
อ๋อ4 คนเหมือนเดิมแต่ใหญ่ขึ้นเนาะพี่เนาะเพราะว่ามีโต๊ะ ให้มีนั่งข้างในได้ด้วย
ใช่จะมีเซตโซฟาด้านใน
แล้วก็มีเตียง 2 ชั้น
ให้ได้นั่ง ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเตียงใหญ่เตียงนี้
รูปแบบจะต่างกันหนึ่งด้วยจากว่าความที่เขายาวกว่า
เชิญเลยครับพี่ของ
ก็จะมีเป็นตัวแบบ
ก็จะมีตู้เย็นมีเคาน์เตอร์ให้ด้วย
เคาน์เตอร์ ใช่ค่ะ
สามารถชงกาแฟได้หมดมีตู้เก็บของวิวก็คือริมทะเลเหมือนกันเลย
เหมือนกันค่ะ
ครับ ไปดูห้องน้ำกันดีกว่า พี่หยกแล้วอย่างนี้นี่ราคาประมาณไหนพี่ห้องเนี้ย
อันนี้คันนี้จะอยู่ที่วันธรรมดา 3,000 ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3,500
อ๋อ
พักได้4 ท่าน
โอเค
กัน
สี่คนหารกันก็โอเคนะ สำหรับคนที่ชอบแบบปาร์ตี้แบบว่ารถบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันนะรถบ้านอะลากๆออกไปอย่างเงี้ยเนาะ โอเคแล้วในส่วนต่อไปคือไปคาเฟ่ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ เรามีคาเฟ่
เราจะไป
ที่
indoor กันก่อนเนาะ
กินได้ค่ะ
โอเคแล้วมีอาหารอะไรบ้างพี่
อาหารเหรอโหมีหลายอย่างค่ะ มีตั้งแต่พาสต้าเพราะเราทำเส้นพาสต้าเอง
อ๋อเป็นแนวอิตาเลียนเหรอพี่
มีใช่ค่ะ แล้วก็เป็นพิซซ่า จริงๆเป็นฟิวชั่น
อ๋อเป็นฟิวชั่นโอเค
ค่ะแต่ผสมผสานความเป็นไทยเหมือนเอาวัตถุดิบ local ของไทยเข้าไป อยู่ในอาหารทุกรายการของเรา
อ๋อ เหรอฮะโอเคงั้นไปดูอาหารกับเครื่องดื่มกันดีกว่า
ใช่ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เริ่มหิวแล้วไปครับ
ค่ะ
กินลมชมวิว นี่ไง ก็สบายนะ สุดยอดรถบ้าน หลังใหญ่นอนได้4 คน Let's go ฮะ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า นักเก็ตไก่ CP ยอดขายอันดับหนึ่งรสชาติใหม่ Double Cheese และ Spicy
กินลมชมวิว ยูเรกาบีชคาเฟ่ เอาละครับมาถึงเมนูตรงหน้านี้มีทั้งโหอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแนะนำทีละเมนูหน่อยพี่หยก
หยกแนะนำเริ่มจากตัวพาสต้าก่อนเลยค่ะ
ครับ
คือจริงๆเราทำเส้นสดเองด้วยเลยใช่ค่ะ
โอ้ยเหรอฮะเป็นเส้นอะไรพี่
อันนี้ถ้าสำหรับตัวสปาหมูกรอบคั่วพริกเกลือเนี่ยจะเป็นบิโกลิค่ะเขาจะเรียกแบบนี้จะเป็นตัวที่แบบมีความหนึบๆเหมาะกับแบบผัดแห้ง
บิโกลิ ชื่อเหมือนสัญชาติเลยพี่
จริงๆเป็นอิตาเลียนค่ะพวกเส้นพวกนี้คือจะมีชื่อเรียกของเขาตามไซส์ตามอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
ตามลักษณะต่างๆ
คุณสมบัติของเส้นนี้คือประมาณไหนพี่
ตัวนี้ก็คือจะให้ความแบบหนึบ เหมาะกับผัดแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาทานเข้าไปแล้วก็จะเข้ากัน
หนึบ อืม นี่คือ signature ของที่ร้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ signature เลยโดยเฉพาะหมูกรอบจริงๆเราทำเองด้วย
หมู
ส่วนใหญ่
ฮะทำหมูกรอบเองด้วยเหรอพี่
ใช่วัตถุดิบของเราอะค่ะวัตถุดิบหลักก็คือประมาณ 60% ของในร้านที่เราอาจืจะ
อ ม
homemade เองทั้งหมด
โอ้โหหมูกรอบดูดิชิ้นเบิ่มมากโอ้โห
ค่ะ อันนี้ทำเองเลย
น่ากินมากเลยอะฮะ
อันนี้ก็จะออกแบบเผ็ดๆหน่อย
เผ็ดๆหน่อย
ใช่ออกไทยๆลงกันไปด้วยแล้วกินกับแบบอันนี้คือจริงๆเป็นไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มแล้วก็แบบพอเอาตัวไข่แดงเนี่ยมาคลุกกับเส้นจะยิ่งทำให้แบบ
อืม อืม อ๋อปกติต้องคลุกเหรอฮะอ๋อโอเค
เข้ากันใช่ค่ะ จะเข้ากันมากกว่า
รสชาติจะประมาณไหนพี่
จะออกแบบเค็มๆนัวๆใช่
เค็มๆนัวๆ ขออนุญาตนะฮะ ชิมเลยอยากรู้มากเลยสปาแบบ
แล้วก็มีเผ็ดตามมา
น่าทานมากเพราะว่าตอนแรกผมเล็งไว้อยู่ตั้งแต่ทีมงาน insert แล้วคือแบบโอ้โห
ดูน่าทานมาก
ไข่เยิ้มน่าทานมากๆจริงๆนี่ฮะโอ้โหโทษทีนะมันแบบไม่สวยงามเลยอะเนี่ย อืม
เป็นไงคะ
อร่อยอร่อย
<laughs> อร่อยอร่อยเต็มคำ
อืม นี่ขนาดแอบกัดหมูกรอบตรงที่แบบคิดว่าจะแข็งนะ คือร้านทั่วไปเนี่ยบอกตรงคือหมูกรอบจะมีแบบเหมือน2 layer นะพี่เนาะเหมือน3
อือฮึ
layer ตรงกรอบๆตรงมันๆแล้วก็ตรงเนื้อ นี่ผมแอบชิมตรงเนื้อไปก่อนถ้าร้านไม่เซียนจริงตรงเนื้อเนี่ยคือจะแข็ง
อือฮึ
แบบบาดปากบาดคอได้เลยอ่ะ
ใช่
อันนี้อร่อยมากสำหรับคนที่ชอบกินอะไรแซ่บๆอย่างนี้
ขอบคุณมากเลย
เหมือนเป็นแบบ อิตาเลียนฟิวชั่นที่พี่บอกนะครับ
ใช่ค่ะ
คือแบบผสมผสาน
อือฮึ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
รสชาติดีมากแล้วก็หอมกระเทียมหอมพริกด้วย
หลักๆเลยค่ะมันก็ต้องแบบตามชื่อเลยคั่วพริกเกลือ แล้วก็จะต้องมีแบบความหอมของกระเทียมตามมาด้วยพริก
ไม่นึกว่าคั่วพริกเกลือจะมาผสมผสานกับสปาเกตตี้ได้อร่อยมากขนาดนี้จริงๆนะพี่คือผมอะถ้าไม่อร่อยก็จะบอกไม่อร่อยแต่อันนี้อร่อยจริงอย่างนี้เมนูนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
อย่างนี้เลย ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ300กว่าบาท
อืม
ประมาณค่ะ
คุ้มนะและที่ผมทานอยู่คืออะไรครับ
อันนี้เป็น lemon jelly lemonade ค่ะ
อ๋อคือ
ก็คือด้านล่างจะมีแบบ lemonade jelly อยู่
เมื่อกี้ที่ดูดไปมีเจลลี่ข้างล่างด้วยโอ้โหอร่อยมากเลยอะ
ใช่ ด้านล่าง
สดชื่นมากเลยอะใครที่แบบเดินริมทะเลแดดร้อนๆมาทานเครื่องดื่มมันเนาะสดชื่นมาก feel good มาก
เหมาะกับแบบ on the beach แบบนี้
อ่า
บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ
ครับเมนูต่อไปคืออะไรพี่ที่อยากให้ลองฮะ
แล้วก็จะเป็น สเต็กปลาแซลมอนค่ะ
อ๋อเป็นทอดด้วยป่ะครับเป็นทอดกับย่างด้วย
ใช่ค่ะมันเป็นแบบเป็น crunch ตรงนี้เขาจะเอาไปแบบ คลุกกับตัวพาร์เมซานชีสก่อน
อืม
ค่ะแล้วนำไปทอดตรงนี้ก็ตรงหนังจะต้องกรอบๆ
ขออนุญาตลองนะครับพี่ พี่หยกได้ข่าวว่ามีอีกสาขาหนึ่งด้วยใช่ไหมพี่อยู่ที่ไหนฮะฝากหน่อยฮะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่ศาลาแดงค่ะ
ศาลาแดง
ค่ะอยู่ข้างๆตึกอื้อจือเหลียง
และไอ้ที่ไหนเปิดก่อนครับระหว่างที่นี่กับ
ที่ศาลาแดงจะเป็นสาขาแรกค่ะตรงนั้นก็จะเน้นไปทางเครื่องดื่ม
อ๋อ อ๋อเป็นคาเฟ่เลย
แล้วก็ใช่แล้วก็มีอาหารตอนนี้มีอาหารเพิ่มเติมขึ้นก็คือจะมีตัวพาสต้าเส้นสดเนี่ย เพิ่งจะไปเอาไปลงได้สักพักหนึ่ง
อืม
ซึ่งกำลังขายดีแล้วก็เป็นที่สนใจมากด้วยค่ะ พูดไม่ออกเลย
คือเมนูนี้ก็ปราบเซียนเหมือนกันเพราะว่าเขาผ่านการย่างแซลมอนแล้วก็นำ crunch เนี่ย ไปชุบแป้งทอดอีกทีหนึ่ง ถ้าสมมติไม่เซียนนะ เนื้อปลาจะแห้งมากจะไม่จุยซี่แบบนี้แต่ว่าสิ่งที่ผมเจอคือ texture ข้างนอกกรอบมากและข้างในก็ยังจุยซี่อยู่แล้วแซลมอนคือหอมมากจริงๆกินกับพาร์เมซานชีสนี่คือแบบอ๋อ ฟิน ผมเก่งไหมพี่ชิมเก่งนะ
ชิมเก่งค่ะ
อืม
บรรยายเก่งด้วยค่ะ
แต่ว่าโปรดิวเซอร์ไม่สนใจเลยเหมือนเวลาผมเซียนแล้วเขาก็ชอบปล่อยให้ผมทำไปคนเดียวเขาไม่ดูอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ เอาเก่งแล้วไง
อืม
ใช่ไหม
อร่อยมากเลยพี่ สองเมนูแล้วต่อไปคืออะไรพี่
ค่ะ ต่อไปก็คือเป็นตัวพิซซ่าค่ะอย่างตัวแป้งเนี้ยเราก็ทำ
อ่าแต่ว่าหน้าพิซซ่านี่คือแบบไม่ค่อยเห็นที่ไหนเนาะหน้าอะไรครับพี่
ใช่ ต้องบอกว่าเป็นปลาหมึกไข่เค็ม
ปลาหมึกไข่เค็ม
ใช่ค่ะ ต้องบอกก่อน ความใช้คำว่าเริ่มต้นเลยจุดเริ่มต้นของร้าน
ครับขออนุญาตนะครับ ขอใช้มือ
ก็คือเราจะ มาจากไข่เค็มอะค่ะ
อืมครับพี่
ใช้ product ที่เป็นlocal ของไทยเนี่ยแหละ
อ่า
ดึงมาผสมผสานกันทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหาร
ครับ อืม
เข้ามาในเครื่องดื่มอาหารประมาณนี้
อ่า
มันก็เลยอยู่ในเกือบจะทุกเมนูของเราด้วยซ้ำค่ะ
จริงๆแล้วที่นี่มีหลายหน้าใช่ไหมพี่
มีหลายหน้าค่ะมีปลาบูเลียนมีถ้าเป็นแซลมอนก็มี smoked แซลมอน
อืม
มีค่ะ
โหหอมมากเลยอะ
ตัวแป้งเนี่ยเราทำเองเลยด้วย
ตัวแป้งทำเองอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือจะไม่แนะนำให้ทานกับซอสเนาะเพราะว่าถ้าทานซอสบางทีสิ่งที่เราปรุงมาแป้งที่เราทำมาโดนซอสแล้วบางทีมันจะทำให้รสชาติที่เราตั้งใจเสิร์ฟให้ลูกค้าเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไป
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
มันจะไม่แซ่บที่สุดอะ ขออนุญาตชิมนะครับ
ต้องลองค่ะ
อื้อฮือ
กำลังร้อน
อร่อยอ่ะอุ้ยนี่อร่อยเลยอะพี่คือเอาจริงๆผมเป็นคนชอบทานพิซซ่าใส่ซอสแต่ว่า
ๆคุณค่ะ
อันนี้แทบจะเป็นประสบการณ์แรกเลยที่ทานพิซซ่าโดยไม่ต้องใส่ซอสเพราะว่าเหมือนเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วอะพี่
ใช่
สามารถทานได้ในคำเดียวขอชิมแป้งหน่อยได้ไหมอะ
อยากให้ชิมใช่อยากให้ชิมตัวแป้งเพราะว่าเอาตรงนะ
เพราะว่าแป้งไม่ทำเองไง
ความเห็นหยกคือหยกชอบแป้งแล้วแบบแทบจะกินขอบอย่างเดียวอะ
อืมแป้งก็คือกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็ต้องเซียนเหมือนกันเพราะถ้าทำแล้วเนี่ยบางที ผมชอบดูคนทำอาหารบางทีถ้าอุณหภูมิไม่เซียนหรือว่าอะไรเงี้ย หน้าไม่สุกแป้งไม่สุกแต่นี่คือสุกแล้วก็กรอบนอกนุ่มในคือเป็นอุณหภูมิที่ต้องพอดี
อือหือ
อร่อยมากเลยพี่แล้วต่อไปคืออะไรฮะ
อันนี้ก็จริงๆใช้คำว่าเป็น signature ของร้านเลยที่แบบ
อืม
popular ขายดีที่สุด
ครับคือ
คือไข่เค็มลาเต้ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เป็นจุดแบบต้นกำเนิดแบบของเราเลย
ไข่เค็มลาเต้เหรอพี่
ตั้งแต่สาขาแรกยันสาขานี้
แล้วข้างบนนี้คืออะไรฮะ
อันนี้จะเป็นทองหยิบอบแห้งค่ะเราทำกิมมิคให้เป็นแบบข้างหน้ามันเหมือนไข่
อ๋อเหมือนไข
เหมือน่ไข่ใช้การดูดเป็น layer จากล่างขึ้นบน
อ๋อเดี๋ยว
เพราะว่าตัวซอสคาราเมลอะค่ะมันจะอยู่ระหว่างเป็นชั้น
อืม ผมว่าคนที่ไม่ทานกาแฟก็สามารถทานได้นะทานง่ายเนอะพี่เนาะ
ๆใช่ค่ะ
อร่อยอ่ะกลมกล่อมอ่ะคือที่ทานจากล่างขึ้นบนคือข้างล่างจะเป็นแบบว่าเหมือนนม
เป็นใช่จะเป็นนมแล้วก็เป็นซอสคาราเมลไข่เค็มค่ะ
อืม
อยู่ระหว่างชั้นนมกับกาแฟ
อืมอันนี้ยอมรับตรงๆเลยว่าผมอ่ะ ไม่ทานกาแฟ
อือฮึ
แต่คนที่ไม่ทานกาแฟแต่ว่าทานเมนูนี้ได้เพราะว่าเขาไม่ได้เข้มจนแบบ คนไม่ทานกาแฟทานไม่ได้อะ
ค่ะ
อร่อยเลยอะแล้วอย่างนี้เราจะทานเขายังไงอะ
อันนี้ใช้คำว่าใช้แบบ เอาหลอดตักขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย
อ๋ออย่างนี้เหรอฮะแล้วก็กัดเอาโอเค
ใช่ค่ะ คือโดยปกติทั่วไปทองหยิบอะค่ะเขาจะไม่มีแบบอบแห้งแบบเนี้ย
อืม อืมอ๋ออันนี้เป็นอบแห้งปกติจะเป็นแบบ
แต่เราก็คือ ใช่สั่งทำพิเศษเลย
นิ่มๆอืมอร่อยมากเลยครับแล้วก็นอกจากอาหารคาวก็จะมีอาหารหวานด้วย
ใช่ค่ะ มีด้วยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่อาหารหวานครับ ไม่มีใครทำได้ดีเท่าผมอะเวลาชิมอะอืม ครับพี่หยกมาถึงของหวานกันบ้างเมนูนี้คือเมนูอะไรครับ
ไข่เค็มไอศครีมค่ะ
ไข่เค็มไอศครีมสำหรับคนที่งงนะเอ๊ะทำไมเมนูนี้อยู่ ผมอยากให้อยู่มีอะไรป่ะ หยอกอันนี้อร่อยคืออยากกินต่ออะไรเงี้ยไข่เค็มไอศครีมมีความพิเศษยังไงบ้างพี่
ใช่ค่ะ ต้องใช้คำว่าอย่างที่บอกนะดาวเด่นของเราอ่ะเป็นไข่เค็มเลย
อ่า
จะอยู่ในทุกๆเมนูนี่ก็เป็นหนึ่งเมนูที่เราแนะนำไข่เค็มไอศครีมตัวนี้จะเป็นทานกับเดี๋ยว
ครับ
คุณซันลองจะเป็น crumble กุ้งแห้ง
ฮะ crumble นี่พวกนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเป็น crumble กุ้งแห้งใช่
ทำจากกุ้งแห้งอย่างนี้มันก็ต้องหอมสิพี่
ใช่แล้วมันก็จะตัดเค็ม
โอ้โห
เป็นหวานตัดเค็ม
ปกติ crumble เขาไม่เคยเห็นกุ้งแห้งเอามาทำนะพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ความแปลกใหม่ อย่างที่บอกอะอาหารทุกอย่างแล้วก็ทุกเมนูอะพยายามให้ได้แบบพบประสบการณ์ใหม่ๆ
หวานหอมอร่อยแล้วก็มีตัดเค็มนิดๆโหกลมกล่อมมากผมว่าเมนูนี้เด็กน่าจะชอบมากไม่ต้องเด็กหรอกผมก็ชอบ
ใช่ค่ะ ใช่ ทานง่าย
อร่อยอ่ะอย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ280 บาทค่ะ
แล้วข้างบนนี้คืออะไรพี่
ข้างบนจะเป็นทองม้วน
ทองม้วน
ก็คือใช้วัตถุดิบที่เป็นของไทยอะไรอย่างเงี้ยมาตกแต่งให้เข้ากัน
เหมือนกับแก้วนี้ที่ใช้ขนมไทยด้วย
ใช่ค่ะใช่
อร่อยมากเลยอะพี่หยกอยากให้พี่หยกฝากร้านที่นี่หน่อยครับว่า ยูเรกามายังไงต้องติดต่อทางไหนช่วงไหนมีโปรโมชั่นอะไรบ้างฝากได้เลยครับ
ได้ค่ะก็คือ ยูเลกาเนี่ยจะอยู่ที่ ในอยู่ใกล้ๆวันณอุทยานปราณบุรีนะคะเข้าซอยเดียวกันเลยแล้วก็
ครับ
จริงๆหาง่ายๆเราอยู่ที่เซลล์แกลเลอรี่คอนโดของเบลล่าคอสตา
อืม อืม
อันนี้จะทำให้เราหาง่ายมาก
ครับผมเปิดปิดกี่โมงครับพี่
ค่ะ เปิดปิดตั้งแต่8 โมงค่ะจนถึง3 ทุ่ม
มีวันหยุดไหมครับ
วันหยุดไม่มีค่ะเปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันเลยโอเคถ้าใครอยากมาง่ายๆก็
เปิดทุกวันค่ะ
search ว่ายูเรกา
ใช่ค่ะยูเลกาบีชคาเฟ่
บีชคาเฟ่ได้ครับผมโอเค
ใช่
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หยกมากนะครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะมีเกมกันหน่อยนะครับว่าที่นี่จะแจก gift voucher 3รางวัลเนาะพี่เนาะ
3 รางวัลค่ะ
ไปติดตามได้นะครับที่เพจหนีเที่ยวกันนะครับหรือว่า Facebook นะครับผมไปดูกติกาว่าจะแจก gift voucher และเกมอะไร สำหรับวันนี้ผมกับพี่หยกนะครับขอตัวไปทานก่อนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ไปปั่น ร้อน จบป่ะ เอ๊ะ โหถ้าพูดบ้านๆคือโคตรใหญ่อะ รถนี่แบบพร้อมที่ทุกคนจะนั่งชมวิวรับลมได้ด้วยนะฮะไปหาน้องช้างกันครับต้องบอกเลยว่าพี่ไม่ใช่คนดี
โอ้
อ๋อ
วิธีการให้อาหารช้างนะครับ
กินอยู่
โอ้กิน
อยู่ดีก็อยากกินกล้วยน้ำว้าขึ้นมาก็กิน
ผมก็ไม่เคยวาดเหมือนกัน
อ๋อพี่ขนาดพี่อยู่ที่นี่พี่ก็ไม่เคยวาดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อืม อร่อย